มหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เอามือวางไว้บนตักหลับตาสมาธิ สมาธิเราอยู่นิ่งๆนะคะ เราต้องอยู่นิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ มือวางบนตัก ค่อยๆลืมตา แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหลือบไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้ง ไปลับตา อ้าวมันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาววาวเอามือวางไว้บน ตักอ่ะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไรคะ
สัตว์น่ารัก
สัตว์อะไรคะ
สัตว์น่ารัก
สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ
สัตว์น่ารัก
อ่าสัตว์น่ารัก เดี๋ยววันนี้คุณครู จะมาเล่านิทานให้ฟัง ใครอยากฟังนิทานยกมือขึ้นไม่มีเสียง เอามือลง แต่ตอนที่คุณครูเล่านิทานระหว่างที่คุณครูเล่านิทานเด็กๆเสียงดังได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เด็กๆคุยกันได้ไหม
ไม่ได้
เล่นกันได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วถ้าเด็กๆเสียงดัง เพื่อนคนอื่นได้ยินไหม
ได้ยิน
ถ้าเด็กๆเสียงดังตอนที่คุณครูเล่านิทานเพื่อนๆได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
เพื่อนๆก็จะไม่ได้ยินที่คุณครู เล่า และถ้าเด็กๆคุยกันเด็ก จะรู้ไหมว่าคุณครูเล่าอะไรรู้ไหม
ไม่
ไม่รู้
รู้
และถ้าเด็กๆเล่นกัน คุณครูเล่าเด็กๆรู้ไหมว่าคุณครูเล่าเรื่องอะไร
ไม่รู
รู้ไหมคะ
้
ก็ไม่รู้ดังนั้นเราไม่เล่นกัน เราไม่เสียงดัง เราไม่คุย ตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
และก็นิทานเรื่องนี้ที่คุณครูจะเล่า คุณครูจะให้เด็กๆจำไว้ด้วยว่าในนิทานมีสัตว์อะไรบ้าง ต้องช่วยกันจำนะ ถ้าเด็กๆไม่ฟังเด็กๆจะจำได้ไหมคะ
ไม่ได
แปล้ว่าเราต้องตั้งใจฟัง เดี๋ยวคุณครูจะถามว่าในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์อะไรบ้าง อ้าว ใครอยากฟังนิทานแล้วนั่งตัวตรงๆ อ่า เอาหลับตา เดี๋ยวครูคุณครูมีเซอร์ไพรส์ แอบห้ามแอบมองนะ ใครแอบมอง คนนั้นไม่เก่งนะ เดี๋ยวครูจะไปเอานิทาน นิทานเรื่องนี้ อ่า เดี๋ยวครูจะไปเอามานะคะ แอบไว้ก่อน คุณครูก็แอบนะ ช่องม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 อง ใครพร้อมแล้วเอาลืมตาไม่มีเสียง หนึ่ง สอง สาม ว้าว ว้าวไหมคะ ว้าวไหมว้าว
มัน มันสวยมากเลยค่ะคุณครู
ใช่ มันสวยมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังค่ะ อ้าว เริ่มแรกเลย ก่อนที่จะอ่านนิทานเรื่องนี้มีตัวอะไรคะ
หมี
มีอะไรเอ่ย
หมี
มีมีอะไรคะ มีแพนอะไรนะ
หมีแพนด้า
มีแพนด้า ใช่ค่ะ มีมีแพนมีแพนด้าตั้งกี่ตัว
สามตัว
สามตัว แล้วก็หนูนิดอ่ะ นี่หนูนิดกำลังวาดอะไรอยู่คะ
หมีแพนด้า
นะอ่า หมีแพนด้านะคะ หนูนิดกำลังวาดหมีแพนด้าอยู่ อ่า นิทานเรื่องนี้บอกว่า หนูนิดไม่อยากเข้านอน อ่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสัตว์ล่ะ อยากรู้ไหมคะ
อย่าดู
อยากรู้นั่งตัวตรงตรงมือวางบนตัก อ่า มือวางบนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆนะคะ นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากเข้านอน
แม่ดูอยากรู้
อ่า หนูอยากรู้หนูนั่งตัวนิ่งๆค่ะ อืม หนูนิดไม่อยากเข้านอน อ่า นี่ไง
ว้าว
พรุ่งนี้เป็นเช้าวันจันทร์ คุณแม่บอก อ่า คุณแม่บอกให้หนูนิดไปนอนจะได้รีบตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า หนูนิดกำลังดูการ์ตูนอย่างสนุกสนาน จึงบอกว่าหนูขอดูต่อได้ไหมคะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า นอนได้แล้วค่ะลูก พรุ่งนี้จะได้รีจะได้ไม่ตื่นสาย คุณแม่ตอบ ฮ่า ยังไม่ง่วงนี่นา หนูนิดแอบบ่นและเดินเข้าห้องนอน อ่า คุณแม่ใช้ไหมคะ คุณแม่อ่านนิทานให้ฟังจนจบ แล้วหนูนิดก็หลับตา พอคุณแม่เดินคล้อยหลังออกจากห้อง หนูนิดก็ลุกขึ้น แล้วเอาบ้านตุ๊กตาออกมาเล่น อ่า นี่มีตัวอะไรอีก มีหมีอะไรคะ มีตัวอะไรคะ
มีแพนด้า
ไม่ใช่สิ นี่หมีแพนด้าไหมล่ะ
ไม่ใช่
ตัวอะไรคะ
หมี
หมี อ่า หนูนิดก็ต้องมีหมี อ่า เช้าวันรุ่งขึ้น ตื่นเร็วลูก สายแล้ว คุณแม่ปลุกอยู่นานจนกว่าหนูนิดจะตื่น หนูนิดลุกขึ้น เดินงัวเงียเข้าไปในห้องน้ำ แต่งตัว เช้าวันจันทร์ เด็กๆมาโรงเรียนกันอย่างร่าเริงแจ่มใส แต่หนูนิดสลึมสลือ หาวโหวดโหวดจนน้ำตาไหล อ้าว มือยังวางบนตักนะ อ่า เช้าวันนี้คุณครูสอนบวกเลขและถามว่า มีนก มีนกเกาะต้นไม้สองตัว และบินมาอีกสามตัว รวมกันมีนกทั้งหมดกี่ตัว อ่า เด็กๆยกมือกันแย่งตอบ มีหนูนิดคนเดียวเท่านั้นที่นั่งเฉย และหลับตาพริ้ม อย่างมีความสุข อ่า เห็นไหมคะ เพื่อนๆแย่งกันตอบ คนนู้นก็ยกมือตอบ คนนี้ หนูนิดตอบไหมคะ
ไม่ตอบ
หนูนิดทำไง
ไม่ตอบ
หนูนิดนอนอยู่ หนูนิดง่วงนอน เพราะหนูนิดตื่น
สาย
หนูนิดนอน
แต่นอนไม่นอน
หนูนิดนอนดึก ใช่ค่ะ คุณครูเห็นหนูนิดหลับ จึงกล้ามาเข้ามาถามใกล้ๆ มีนกทั้งหมดกี่ตัวคะหนูนิด คุณครูถาม หนูนิดกำลังฝันว่าคุณพ่อซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหม่ให้ พอได้ยินเสียงคุณครูก็สะดุ้งตื่น และตอบว่ามีตุ๊กตาหมีสองตัวค่ะ พูดจบเพื่อนๆก็พากันหัวเราะลั่นห้อง หนูนิดก็เลยอาย เมื่อกี้คุณครูถามว่ามีอะไรคะ มีตัวอะไรคะ
นกนก
อ่า แปลว่ามีสัตว์อะไรเพิ่มมาอีกแล้ว มีอะไรเพิ่มเข้ามาคะ
น
น
ก
ก อ่า แต่หนูนิดนอนหลับไง หนูนิดนอนหลับ หนูนิดก็เลยเป็นยังไงคะ
ฟ้า
ฝัน ฝันว่าใครซื้ออะไรให้คะ
ตุ๊กตา
ว่าใครเป็นคนซื้อตุ๊กตาคะ
พ่อ
อ่าคุณพ่อซื้อตุ๊กตาหมี นี่ไงเด็กไม่ได้ฟังที่คุณครูสอน อ่าชั่วโมงถัดไปเป็นวิชาศิลปะ อ่าคุณครูพาเด็กๆไปสวนสัตว์ใกล้ๆโรงเรียน แล้วให้เด็กๆเดินดูและวาดภาพสวนสัตว์ที่ตัวเองชอบคนละหนึ่งตัว อ่าคนละหนึ่งตัวนะ
ครูมันสวยมากเลยอะครู
ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็ไปเจอมีสัตว์ต่างๆนานา มีตัวอะไรบ้างคะ
หมี
อ่านั่งนั่งก้นแตะพื้นมือวางบน
ตา
ตากนั่งที่ของตัว เองอ่าเราจะต้องแบ่งให้เพื่อนดู ด้วยเราดูคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่ามาเราดูคนเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ทุกคนได้ดูหมดเลย เดี๋ยวคุณครูถามแล้วทุกคนก็ตอบพร้อมกัน โอเคไหมคะ
โอเค
อ่าอันนี้ตัวอะไรคะ
หมีเพนด้า
มีแพนด้าตัวอะไรเอ่ย เกียกเกียก
ลิ
ลิง อันนี้ตัวอะไรคะ
ยีรา
ตัวอะไรคะ
จีรา
ยีราฟอะไรเอ่ย
ช้าง ม้าลา
ม้าลาย
เสือ
ตัวอะไรคะ
สิงโต
สิงโต ตัวอะไรคะ
เสือ
เสือเอามีคนไม่นั่งก้นแตะพื้นไม่นั่งที่ตัวเองด้วยเอาขยับขยับไปนั่งที่ตัวเองก่อน อ่าขยับขยับนั่งที่ตัวเองก่อน มีเสือ อันนี้อะไรเอ่ย
กวาง
ตัวอะไรคะ กวาง
กวางเรนกวางเรนเดียร์หรือเปล่า
เป็นกวางนี่แหละกวางธรรมดาไม่ใช่กวางเรนเดียร์กวางเรนเดียร์มันอยู่ในวังอะไร
แม่คริสต์มาส
ใช่ มันเป็นกวางเรนเดียร์อยู่ที่คริสต์มาสนี่มันเป็นกวางที่เด็กๆอ่าใช่ค่ะ
ไปเลยเอาหนูเห็น
มัน
หนูก็เห็นกวาง
กวางใช่ค่ะที่เกาะที่เกาะพระทองมีกวางเยอะไหม
เยอะ
เยอะ อ้าว
ตอนหนูไปหนูก็หนูไปโรงเรียนวังกองแล้วหนูก็เจอฟางวิ่งด้วย
อ๋อกวางกวางตัวใหญ่ใช่
หนูก็เห็นหนูหนูก็เห็นกวางตัวเล็ก
ค่ะอ่ะตุ๊กแกเกาะที่ปากเด็กพูดมากเป็นเด็กไม่ดี คุณครูจะสอนแล้วสิ คุณครูจะสอนแล้วสิ เด็กคนดีต้องนั่งตัว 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 นี่ตัวอะไรเอ่ย กาบกาบ
กาแม่น้ำในคลองปลาในจงแลน้องไม่มีคลองไม่มีปูปลา
ตัวอะไรคะ
เป็ด
ตัวอะไรคะ
เป็ด
เป็ด อะไรเอ่ยว่ายน้ำอยู่
เป็ด
เป็ดเสร็จตัวอะไรคะ
เป็ด
ตัวอะไรเอ่ย
ปลา
ตัวอะไรคะ
ปลา
ปลา แล้วก็มี
ฮิปโปฮิปโป
อ่าฮิปโป ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปนะคะ ช่วยกันจำนะ แล้วก็ตัวอะไรเอ่ย มีสองขา บินได้ด้วย ตัวอะไรคะ รู้จักไหม อ่าใครอยากรู้นั่งที่ตัวเอง อันตัวสัตว์ตัวเนี้ยคือนกยูง
โอ้
นกยูงอ่ะมันจะมีหางใหญ่แล้วก็สวยมากด้วย มันเป็นนก เป็นนกตัวใหญ่ เป็นเหมือนนกใครรู้จักนกบ้าง
รู้จัก
เป็นเหมือนนกเงือกเลย แต่ตัวใหญ่กว่านกเงือก
แล้วแล้ว
แล้วก็ทีนี้มันมีหางหางของมันอ่ะสวย
แล้วแล้วที่ภูเก็ตหนูเห็นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนกอะไรก็ไม่รู้เป็นนกฟลามิงโก้
ค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยว
มีเพนด้า
ว้าว อ่า เอาฟังนิทานพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมือต้องอยู่บน
ตา
ว่าเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว คุณครูเรียกมารวมกัน เพื่อเตรียมตัวกลับโรงเรียน หนูนิดไปวาดอยู่ตรงไหนนะ เพื่อนๆช่วยกันหา ตอนนี้หนูนิดเพื่อนๆหาหนูนิดไม่เจอแล้วนะ นั่นไงหนูนิด น้องนัทตะโกนเสียงดังแล้วเดินไปหาหนูนิด โอ้โห หนูนิดวาดรูป รูปอะไรคะ
มีแพนด้า
อ่าหนูนิดวาดรูปหมีแพนด้า ขอบตาดำเหมือนหนูนิดเลย น้องนัทพูดแล้วก็หัวเราะอ่าขอบตาดำ
ตอนนี้พูดแบบนี้
เพื่อนเพื่อนได้ยิน เลยเข้ามามุงดู จริงด้วยจริงด้วย หนูนิดขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้าเลยหมีแพนด้าหมีแพนด้า เพื่อนเพื่อนล้อหนูนิด แล้วพากันหัวเราะ เสียงดังอย่างสนุกสนาน
หนูนี่รอแบบนี้เพื่อนๆกันรอ
ตอนพักเที่ยงหนูนิดยังคงง่วงนอนไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนๆเพราะกลัวโดนล้อ คุณครูจึงมาคุยด้วย เมื่อคืนไปทำอะไรมาคะหนูนิด วันนี้ถึงง่วงนอนทั้งวันอ่าเมื่อคืนไปทำอะไรมาคะหนูนิด วันนี้ถึงง่วงนอนทั้งวัน
หนูหนู
อ่า
นี่
หนูนิด หนูนิดตอบว่า หนูดูการ์ตูนแล้วก็เล่นกับตุ๊กตาจนดึกค่ะ หนูนิดตอบเสียงอ่อยๆ
อืมโอยโอยโอย
มีคนมือไม่วางบนตัก มีคนมานั่งตรงกลางด้วย ใครหน้าถอยหลังอีก ถอยหลังอีก เราต้องแบ่งกันดูใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า คุณครูจึงสอนว่าเด็กๆต้องเข้าพักนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ตื่นเช้ามาจะได้สดใส สมองปลอดโปร่ง แล้วเวลาเรียนก็จะได้ไม่ง่วงนอน อ่า และจำสิ่งที่คุณครูสอนได้ เห็นไหมมีคนจำได้ไหมคุณครูบอกว่ามือวางบน
ตัก
อ่า มีคนมือไม่วางบนตัก คุณครูก็จะหยุด หยุดเล่าไหม คุณครูจะไม่เล่าแล้วนะ ถ้าเด็กๆไม่เอามือวางบนตักอะ ต่อมาอย่านอนดึกอีกนะคะ นอกจากจะเรียนไม่รู้เรื่องแล้ว ยังทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงด้วย ค่ะคุณครู ต่อไปหนูจะไม่นอนดึกอีกแล้ว เพราะหนูไม่อยากมีขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้า หนูนิด รับคำ หนูนิดรับปากคุณครูนะคะ อ่า ตอนกลับจากสวนสัตว์เด็กๆรีบรับประทานอาหาร แล้วก็เอาภาพวาดเนี่ยมาส่ง แล้วลืมเขียนชื่อของตัวเอง หลังจากนั้นเด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยได้ไหม ว่าใครวาดภาพอะไร หนูนิดวาดภาพอะไรคะ
มีแพนด้า
หมีแพนด้า อ่า หนูนิดวาดหมีแพนด้า
หมีแพนด้าอยู่ตรงไหน
น้อยหนาวาดรูปอะไรเอ่ย น้อยหนาวาดรูปอะไร
แป
ตัวอะไรคะ
เต่า
ตัวอะไรคะ
เต่า
เต่าน้อยหนาวาดรูปเต่า ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยวาดรูปอะไรนะ ตัวนี้ตัวอะไร
หมูเด้ง
หมูเด้งคือฮิปอะไร
ฮิปโป
ฮิปโป
หนูเคยเจอหมูเด้ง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 
อ่าฮิปโป แล้วก็ หนุ่งหนิง
เสือ
หนุ่งหนิงวาดอะไรนะ ตัวอะไรนะ
กวาง
หนุ่งหนิงวาดรูปอะไรคะ
กวา
กวา
ง
ง มะนาว มะนาววาดรูปอะไรนะ
ช้า
ช้าง
ง
ต้นน้ำ ต้นน้ำวาดรูปอะไรนะ
ม้าลา
ม้ ลาย ลูกนัด ลูกนัดวาดรูปอะไรนะ ลูกนัด ลูกนัดวาดรูปอะไรนะ
เสือ
ตัว
สิงโต
ตัวอะไรคะ สิงโต น้องพัด น้องพัดวาดรูปอะไรนะ
เสือ
เสือ เทนนิส เทนนิสวาดรูปอะไรเอ่ย
ยีรา
ยีราฟ
ฟ
น้อยนา น้อยหมาวาดรูปอะไรคะ
น
นก นกอะไรคุณครูสอนเมื่อกี้นก
ก
นกอะไรคะ นกยูง
นกยูง
นกยูง แล้วหนูนิดวาดรูปอะไรเอ่ย
มีแพนด้า
มีแพนด้า อ้าว นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้า
อยู่นี่จ้า
อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลา สวัสดี เอาสวัสดีแล้วมือวางบน
ตับตับ
อ้าวทีนี้ อ่า เด็กๆพอจะจำได้ไหมว่าในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์อะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างคะ
แพนด้า
อ่าหนึ่งมีอ่ะอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้อ่ะน้องน้องโมตอบก่อนสัตว์อะไรคะ
มีแพนด้า
มีแพนด้า น้องธันวาสัตว์อะไรคะ ตัวอะไรบ้างที่น้องธันวาเมื่อกี้จำได้ไหมที่คุณครูเล่าไป มีตัวอะไรบ้างคะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรคะ
ช้าง
ช้าง อ่ะน้องกั้งมีตัวอะไรบ้างคะ
เสื
เส
อื
อ น้องปลางมีอะไรคะ มีหมีแพนด้า มีช้าง มีเสือ
สิงโต
สิงโต มีตัวอะไรอีกน้องโมยังจำได้ไหม มีตัวอะไรอีกคะ
มีแพนด้า
มีแพนด้ามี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 แพนด้า มีช้าง มีเสือ มีสิงโต มีตัวอะไรอีก ตัวอะไรมีเขา
กวาง
ตัวอะไรคะ
กวา
กวา
ง
ง และมีตัวอะไรอีก
นกยูง
นกยูง มีตัวอะไรอีกคะ
ลิ
ตัวอะไรคะ
ง ลิ
ล
งิ
ง
ปลา
ปลา มีตัวอะไรเอ่ย ตัวสีขาวขาว มีร่องตัวเป็นสีดำดำ ตัวอะไรคะ อยู่ อยู่เหมือนม้า แต่มีลายขาวดำตัวอะไรเอ่ย
เออ
ตัวอะไรคะ ม้าอะไรเอ่ย
ม้าลาย
ตัวอะไรคะ
ม้า
ม้าลาย
ลาย
อ่า มีม้าลาย แล้วก็มีตัวอะไรอีกเอ่ย
ฮิปโป
ฮิปโป ถูกต้องค่ะ มีตัวอะไรเอ่ย มีสี่ขาต้มต้วมเตี้ยมเตี้ยม
เต่าเต่า
ตัวอะไรคะ เต่า
ต่อไป
เต่ามีกี่ขาคะ
สี่
สี่ขากระดองเป็นยังไง
ขา
นิ่มหรือแข็ง
แข็ง
แข็งแรงไหมคะ
แข็งแร
แข็งแรง
ง
มันทำหัวยังไง
คุบ
คลุบคลุบอ่า เต่า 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 ใช่ไหมคะ เอาทีนี้ นก นกยูงมีกี่ขา
สิบขา
นกยูงมีกี่ขา
สองขา
มีกี่ขาคะ
สองขา
กี่ขาคะ
สองขา
สองขา และช้างล่ะ ช้าง ช้างมีกี่ขา
สองสองขา
ช้างมีกี่ขา
สามสี่ขา
ช้างมีกี่ขาคะ
สี่ขา
กี่ขาคะ
สี่ขา
ช้างตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่ ช้างมีอะไรด้วย จะ
จมูกยาว
จมูกยาว จมูกยาวๆ เขาเรียกว่า งวง มีอะไรด้วยคะ สอง อะไร เขี้ยว
เขี้ยว
อ่า หูเล็กหรือหูใหญ่
หูใหญ่
ช้างตัวใหญ่ อ่า แล้วมี
แล้วก็มีช้างตัวเล็ก
อ่า แล้วก็ตัวอะไรเอ่ย อยู่ที่หน้าห้อง ตัวสูงสูง
ยีราฟ
ตัวอะไรคะ
ยีราฟ
ยีราฟมีกี่ขา
สี่ขา
กี่ขาคะ
สี่ขา
ยีราฟมีสี่ขา ยีราฟเป็นยังไงลักษณะคอมัน
ยา
คอยาวยีราฟมีสีอะไรคะ
ว สีเหลืองกับสีดำ
อ่า สีเหลืองกับสีดำ บางคนก็จะบอกว่าสีส้มหรือกับสีดำ สีส้มกับสีดำหรือสีเหลืองกับสีดำ คอ
ยะคอยา
คอ
ว
ยาว ยาวเยอะไม่เยอะ
เยอะ
ยีราฟกับม้าลาย อันไหนคอยาวกว่ากัน
ยีราฟ
ยีราฟกับม้ายาม้าลายไหนคอยาวกว่ากันคะ
ยีรา
ยีราฟถูกต้องค่ะ
ฟ
แล้ว สัตว์อะไรเอ่ยเมื่อกี้ที่มันมีเขาสวยๆ
วัว
ตัวอะไรคะ
ควา
กวาง
ย
แล้วม้าลายมีกวาง เอ้ยมีเขาไหม
ไม่
เสือมี เขาไหมคะ
ไม่มี
สิงโตมีเขาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี กวางมีเขาสวยไม่สวย
สวย
แล้วกวางสีอะไรเอ่ย
น้ำตาล
น้ำตาลมือวางบน
สีขาว
แล้วกวางมีกี่ขาล่ะ มีกี่ขา
สี่
มีกี่ขาคะ
สี่ขา
สี่ขา แล้วมันมีตัวอะไรด้วยนะ
ปลา
ปลามีขาไหม
ไม่
มีไหมคะ
ไม่
ไม่มี ปลาไม่มีขา ปลาอยู่ใน น้ำถูกต้องค่ะ
มันจะมีหาง มันจะมีหางอะไรแปลก
ตุ๊กแกเกาะที่ปาก เด็กพูดมากเป็นเด็กไม่ดี คุณครูจะสอนแล้วสิ
คุณครูจะสอนแล้วสิ
เด็กคนดีต้องนั่งตัว
ตรง
เอาเด็กคนดีนั่งตัวตรงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำพาอากาศ อันบางเบา